ถ้าอยากจะดูตอนใหม่ก่อนใครแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผู้แปลด้วยนะ เอาละตอนนี้เราก็เติมไปได้ สองหมื่น เยน ต่อไปทีนี้จะใช้ปาฏิหาริย์แบบไหนดี เมื่อวานเราบังเอิญไปเจอระบบตรวจดูบทสนทนาของชาวบ้านที่เคยคุยกันก่อนหน้านี้ มันก็ดีอยู่หรอก แต่มันเหมือนกับพวกชอบแอบฟังยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อเป็นการสนองความปรารถนาของพวกชาวบ้านก็คงช่วยไม่ได้แล้วนะ ไปลองส่องดูก่อนละกัน ค่อยยังชั่วที่วันนี้อากาศดีเนาะ อ่ะค่ะ ขอแค่อย่าได้ไปเจอพวก monster ก็คงจะดี นั่นสินะคะ นี่มันบทสนทนาของพวกผู้หญิงระหว่างที่เราออกไปข้างนอกมาสินะ ถ้าเป็นแบบนี้เสื้อผ้าคงจะแห้งภายในไม่ช้าแน่ นั่นสิคะ ใกล้ๆนี่ก็ยังมีแม่น้ำอยู่ด้วยช่วยได้มากเลยจริงๆ ที่จริงข้าก็อยากจะอาบน้ำด้วย แต่ถ้าถูกพวก monster โจมตีตอนที่กำลังโป๊อยู่คงจะแย่น่าดู แถมยังมีพวกผู้ชายอยู่อีก แต่ถ้าข้าโดนเห็นเข้าก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะ ยังไงเสียสามีกับลูกข้าก็เห็นจนชินไปแล้ว และอีกอย่างถ้ากำมาเห็นก็คงไม่สนใจเรือนร่างของสาวมากอายุอย่างข้าหรอกนะ คือคลิปที่แล้วเนี่ยคนพี่จะชื่อแกมใช่ไหมครับ คนน้องชื่อเคม แต่ทีนี้ ผมขออิงตามผู้แปลเลยนะกันนะครับ ก็คือ ในคลิปนี้ผมจะเรียกพี่ชายว่ากัมแล้วเรียกน้องสาวว่าเกมแล้วกันนะครับ เพื่อความคล่องหูเนาะ แคโลก็ด้วย ถึงพี่กัมจะมาเห็นก็ไม่เป็นอะไร ไม่ได้นะคะ ถึงท่านพี่จะเป็นคนใจเย็นและคุมอารมณ์ได้ดี แต่ถึงยังไงท่านพี่ก็เป็นผู้ชายอยู่ดีค่ะ ดูเหมือนจะไม่ต้องห่วงไลล่ากับแคโรเท่าไหร่ แต่เหมือนน้องบลาคอนนี่จะเป็นหนักกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีกนะเนี่ย ที่เหลือก็เป็นบทสนทนาประจำวันทั่วไป แต่ว่าไปอีกอย่าง ฝูง monster ที่เข้าโจมตีหมู่บ้านนั่นมันอะไรกัน วันวันนั้นพวกชาวบ้านเพียงแค่พริบตาเดียวเองก็ วันวันนั้น งั้นเหรอ หมู่บ้านเองก็ไม่ได้เล็กอะไร กำแพงหินที่ป้องกันรอบๆก็ถูกทำไว้เป็นอย่างดี เทียบกับหมู่บ้านอื่นแล้วก็น่าจะทนทานกว่าเป็นไหนๆ อีกทั้งยังมีพวก hunter อย่างพี่ชายตั้งหลายคนแท้ๆ สุดท้ายก็จบลงในสภาพเช่นนั้น คุณลุงกับคุณป้าข้างๆจะสบายดีหรือเปล่าคะ เกิดอะไรขึ้นกับทุกคนกันนะ หลังจากนั้นเราก็นั่งตรวจสอบดูบทสนทนาของทั้งสามคนทำให้พอได้เก็บข้อมูลได้มากขึ้น หมู่บ้านที่พวกเขาเคยอยู่ มีคนอยู่ประมาณเกือบร้อยกว่าคนได้ ที่นั่น monster ได้เข้าโจมตี ถึงจะพอต้านเอาไว้ได้ สุดท้ายก็ต้องหนีเอาตัวรอด แต่บางส่วนพอรู้ตัวอีกทีก็ได้ทิ้งรถม้าเอาไว้ ก็ยังดีที่หนี monster เข้าป่าไปได้ แต่รถม้าได้รับความเสียหาย คงจะเดินทางไกลได้ลำบาก เข้าใจละ ถูกเซตเรื่องไว้แบบนี้สินะ เพราะงั้นในเนื้อหาของปาฏิหาริย์ถึงได้มีชาวบ้านที่หลบหนีมารวมตัว สักวันเราจะทำให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งให้ได้เลย โยชิกินข้าวได้แล้วนะ อารมณ์แบบพระเอกกำลังทำเท่แล้วจู่ๆแม่ก็มาเรียกกินข้าวอ่ะคืออะไร <laughs> คุณพ่อปกติกลับมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ หายากนะเนี่ย หลังจากที่เรากลายเป็นนิดก็ได้เจอหน้ากันแค่เดือนละครั้งทว่าช่วงนี้เป็นไงบ้าง งั้นเหรอ จะทำอะไรก็ทำซะ พ่อพูดอยู่แค่นี้ ความสัมพันธ์ดำเนินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ทะเลาะครั้งใหญ่เมื่อตอนนั้น ซูยุกิทำโอทีเหรอ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นค่ะ งั้นเหรอ วันนี้ซูยุกิน้องสาวเราก็ทำโอทีสินะ น้องสาวที่อายุน้อยกว่ามีการมีงานที่ดีกว่าเราไปมากโข ได้เข้าทำงานบริษัทที่อยากทำด้วยกำลังของตัวเองทุกๆวันคงต้องสนุกแน่ ครั้งก่อนเห็นบอกว่าทำโอทีก็ไม่ได้ลำบากอะไรด้วย อ๋อจริงด้วยจริงด้วย พอดีว่าแม่ได้ผักดองทำเองมาจากคุณโอกิกุด้วยจะทานไหม วันนี้อากาศดีก็เลยไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ทีนี้ก็เลยไปเจอคุณโออิกุเข้า ก็เลยชวนกันไปซื้อของด้วยกัน เอาอีกละการพูดเอาเอาอยู่แต่ฝ่ายเดียวของแม่ คุณโอกิกุที่แม่พูดถึงก็คือ คุณยายเจ้าของที่ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา สมัยก่อนเราก็ไปเล่นที่นั่นกับเพื่อนสมัยเด็กบ่อยอยู่เหมือนกัน จำได้ว่ายายชอบเอาขนมมาให้ทานตลอด หรือเปล่าวะ ถึงบ้านเราจะใหญ่ไม่เท่าบ้านของคุณโอกิกุก็เถอะ แต่เราก็ยังมีสวนที่กว้างพอใช้ได้เหมือนกัน เราที่ยังคงเป็นนิดแต่ก็ไม่โดนไล่ออกไป ก็เป็นเพราะว่าคุณพ่อทำงานอย่างหนักทำให้มีเงินเดือนมากมาย ขอบคุณสำหรับอาหารครับ ไหนๆก็เดินไปแล้ว ไม่เราเอาพุดดิ้งเป็นของหวานที่เราซื้อมาให้พ่อเขาล่ะ เด็กคนนี้อุตส่าห์ซื้อมาให้เลยนะ งั้นเหรอ เอามากินหน่อยละกัน นอกจากกัมแล้วที่เหลือเข้าไปนอนในรถม้าเหรอ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการคอยเฝ้ายามนะ เป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้จริงๆ ไอ้บรรยากาศที่เงียบขรึมแบบนี้คล้ายกับคุณพ่อมาก กัมเป็นกำลังต่อสู้เพียงคนเดียวในหมู่ชาวบ้าน ยิ่งครอบครัวโลดิสไม่ต้องพูดถึงเลย ถึงเกมจะสามารถใช้เวทรักษาได้ แต่ยังไงก็ไม่เหมาะสำหรับการต่อสู้อยู่ดี ทั้งเราแล้วก็ชาวบ้านตอนนี้ก็ได้แต่พึ่งกัม อยากจะได้กำลังคนมากกว่านี้จังเลยแฮะ ก็รู้อยู่หรอกว่าถ้าเรียกคนมาเพิ่มก็ต้องเสียแต้มชะตา แต่ว่ามันดันต้องเสียแต้มเนี่ยสิ ถึงมันจะมีตัวเลือกที่มันเสียแต้มน้อยอยู่ก็เถอะ การสุ่ม แต่แม่งก็มีแรงผีพนันโชยมาอย่างแรง ถ้าดวงซวยได้พวกอาชญากรขึ้นมามีหวังพังแน่ๆอีกอย่างไอ้กระชาแบบนี้ได้ลองครั้งหนึ่งก็ได้โงหัวกันไม่ขึ้นพอดีไม่ไปแตะมันจะดีที่สุด อย่างอื่นเราก็อยากได้อสูรรับใช้ด้วยสิอีกใจหนึ่งก็อยากจะเก็บแต้มไว้สำหรับเมื่อยามจำเป็นจริงๆโอ้ยทำไมต้องมานั่งกังวลกับอีแค่เกมเอง ไว้ค่อยคิดพรุ่งนี้ละกันวันนี้ไปข้างนอกที่ไม่ได้ไปซะนานเหนื่อยที่จะคิดอะไรแล้วถึงจะรู้สึกผิดต่อกรรมแต่ก็ขอนอนก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์นะ และทันใดนั้นเองขณะที่ตัวเอกของเรากำลังจะนอนจู่ๆก็มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น หาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนตื่นเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้นเหรอคะท่านพี่ พี่สัมผัสได้ถึง monster เกมจะคอยปกป้องทุกคนเอาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าได้ลงมาจากรถม้าเป็นอันขาด monster ไลล่าแคโลมันอันตรายอยู่ข้างในรถเอาไว้ พี่ชายคงไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ไว้ใจข้าได้เลย ข้าข้าเองก็จะสู้ด้วย เกม เจ้าใช้ได้แค่เวทรักษาเอง ข้าขอฝากทุกคนด้วย โถ่เอ้ยนี่มันมืดเกินไปมองไม่เห็น monster เลย พวกมันออกมาจริงๆด้วยสุนัขทมิฬระบุว่าเป็นสุนัขจรจัดประเภทสายพันธุ์ monster ประเภทสัตว์กินเนื้อที่ดุร้ายมีพละกำลังต่อสู้สูงและมีเขี้ยวที่เคลือบไปด้วยพิษ หมาจรจัดเนี่ยนะ monster ถึงกำจะเก่งแต่ก็ยังเป็นสองต่อหนึ่งอยู่ดี ได้โปรดนะได้โปรดกำกับผีนะสิตูเป็นพระเจ้านะเว้ยปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อะไรสักอย่าง เฮ้อ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่ากำ ท่านพี่เป็นอะไรไหมคะ โทษที ที่เหลือพี่ฝากด้วย หลังจากพูดจบกำก็ล้มฟุบลงไป
ท่านพี่
นี่กำชนะใสๆเลยไม่ใช่หรือไง ทำใจดีๆไว้สิกำ ท่านพี่คะ ร่างกายค่อยๆเย็นลง ท่านพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหมายความว่ายังไงเนี่ยกำ คุณเกมใจเย็นๆก่อนครับ ยังมีชีพจรอยู่แต่ว่าอุณหภูมิร่างกายค่อยๆลดลงเรื่อยๆสีหน้าก็ดูซีดไปมาก ตรงส่วนแขนมีแผลอยู่ด้วยสีแบบนี้มัน คิดว่าน่าจะติดพิษนะครับคุณเกมใช้เวทถอนพิษได้ไหมครับ เวทรักษาไงยังมีวิธีนี้อยู่แค่นี้กำก็หายละโถเอ้ยทำให้ตกใจไปซะได้ ทำไม่ได้ค่ะข้ายังไม่ได้เรียน ไม่ทราบว่าในสัมภาระพอจะมียาถอนพิษหรือเปล่าคะต้องขอโทษด้วยครับ อะไรกัน ได้โปรดอย่าทิ้งข้าไปท่านพี่ ท่านพระองค์เจ้าได้โปรดช่วยพี่ชายข้าด้วยเถิดด้วยวิธีใดก็ย่อมได้ ฉะนั้นได้โปรดพี่ชายข้าพี่ชายของข้าขอความเมตตาด้วย ถ้าทำไงดี ถ้ากำตายก็จบเหตุกันพอดีต้องทำอะไรสักอย่างไม่สิ พระเจ้าน่ะคือเราไม่ใช่หรือไงจะมาตกใจเองอีกแล้วจะได้อะไรล่ะ จะจบสถานการณ์นี้ได้มีปาฏิหาริย์เดียวเท่านั้น ถ้าจะไม่ผิดจะต้องมีสักอย่างที่พลิกสถานการณ์นี้ได้ ไม่ใช่พ่อค้าเล่ฮันเตอร์ก็ไม่เกี่ยวต้องอยู่ตรงไหนสักที่ตัวเลือกข้อนั้น เจอแล้วปาฏิหาริย์เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเภสัชกรที่กำลังเดินทางปรากฏตัว สามร้อยแต้มแพงเอาเรื่องอยู่แต่ถ้าเป็นเภสัชกรต้องมียาถอนพิษแน่ๆไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าเขาจะปรากฏตัวขึ้นทันทีจุดนี้ต้องเสี่ยงเอาละ เสียงดังไปแล้วนั่นลูกคิดว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะ แต่ถึงเภสัชกรจะไปถึงโดยทันที มันจะน่าสงสัยไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้มันเลยเที่ยงคืนมาแล้วด้วยถ้างั้นก็ ท่านพี่ตอบอะไรหน่อยสิคะ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ ทันใดนั้นเองก็มีบุคคลปริศนาปรากฏตัวขึ้นมา นั่นใครกัน ไม่ต้องระวังขนาดนั้นก็ได้ข้าคือเภสัชกรที่อยู่ระหว่างการเดินทาง มันก็แน่อยู่แล้วล่ะนะที่จะสงสัยเพราะงั้นตอนนี้ก็ต้อง อ๋อเวลาดึกดื่นเช่นนี้เหรอคำพยากรณ์บทใหม่ แต่ดูเหมือนเกมเขาจะรู้แล้วนะครับว่าพระเจ้ากำลังช่วยอยู่ แล้วเธอก็ได้ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง โอ้พระเจ้าลูกขอขอบพระทัยยิ่งนัก ดูเหมือนจะเป็นที่นี่ไม่ผิดแน่สินะข้าขอเข้าไปดูชายผู้นั้นหน่อยจะได้ไหม อ่ะเออคือคือ ขอความกรุณาด้วยค่ะ พี่กำ จากนั้นเภสัชกรก็ได้เทยาเข้าไปในปากกำแล้วก็ลาดลงไปที่แผล สีหน้าของท่านพี่ โอ้ได้ผลสินะค่อยยังชั่วหน่อยเภสัชกรมาทันพอดี ต้องขอขอบคุณเภสัชกรหญิงเอ๊ะหรือว่าชายวะ ด้วยพลังแห่งโชคชะตาได้นำพาเภสัชกรมาหาพวกลูกบุคคลผู้นั้นไม่ได้อยู่ภายใต้คำบัญชาของเรา เราขอมอบคุณงามความดีในครั้งนี้ให้แก่นักรบผู้อาถรรพ์ต่อจากนี้อาจพบกับความยากเข็ญอีกมากมายแต่อย่าจงได้ลืมว่าเราคอยเฝ้ามองอยู่ เราลองเขียนให้ดูเหมือนกับพระเจ้ามันจะเป็นยังไงนะโอ้พระเจ้าเป็นเช่นนั้นเองเหรอนี่ เหนื่อยกันหน่อยนะทุกคนที่เหลือเราทำได้แค่คอยเฝ้ามองดูเท่านั้น ถ้าพี่กำกินนี่เข้าไปจะดีขึ้นหรือเปล่าคะ อ่ะแน่นอนอยู่แล้วสิจ๊ะ ในตอนนี้เราต้องคอยปกป้องทุกคนเอาไว้ถ้าไม่งั้น โถ่เอ้ยเจ้ากระต่ายเองหรอกเหรอ คือว่าไม่ทราบว่าท่านเภสัชกรมาที่นี่ได้เช่นไร ครอบครัวของข้าเป็นเภสัชกรมาหลายรุ่น และที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นป่าต้องห้าม ถึงแม้ว่าจะมี monster จำนวนมาก แต่ก็อุดมไปด้วยสมุนไพร หลังจากที่ได้เก็บสมุนไพรเสร็จและขณะที่กำลังจะตั้งแคมป์ ข้าไม่รู้ว่าควรจะพูดตามความจริงไปดีหรือเปล่า แต่ว่าข้าเห็นเสาแสงอยู่ข้างในป่า และรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีก็เลยสุดท้ายก็มาอยู่ที่นี่ ต้องเป็นการชี้ทางของพระเจ้าเป็นแน่ พวกเราเหล่าเภสัชกร ถือธรรมชาติอยู่เหนือทั้งปวงก็เลยไม่เชื่อในพระเจ้าองค์ใดทั้งสิ้น แต่ว่าเมื่อคืนอาจจะเป็นการกระทำของพระเจ้าก็เป็นได้ เภสัชกรเป็นพวกไม่ศรัทธาในพระเจ้าสินะ จากที่คุยกัน ผู้คนรับรู้ถึงการมีตัวตนของพระเจ้า แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ท่านเภสัชกรจะมุ่งหน้ากลับทันทีเลยหรือเปล่า ยังหรอก ถึงจะผ่านช่วงวิกฤตมาแล้ว แต่ข้าคงทิ้งผู้ป่วยไว้ไม่ได้ ถ้าหากไม่ว่าอะไรเพียงสักพักหนึ่ง ข้าจะขออยู่ด้วยได้หรือไม่ แน่นอนสิคะ อยู่เท่าที่ท่านต้องการเลย แต่ว่า คือพื้นที่มันไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าจะเป็นไรไหมคะ มันก็ดีสำหรับเราอยู่หรอกที่มีเภสัชกรอยู่ในหมู่ชาวบ้านด้วย แต่ก็อย่างที่เกมบอกเราไม่ค่อยเหลือพื้นที่แล้ว ข้างในรถม้าก็เต็มไปหมด ถ้าจะให้เพิ่มเภสัชกรเข้าไปอีก ก็ต้องมีใครสักคนไปนอนข้างนอก อีกทั้งถึงรอบนี้จะรอดมาได้แต่มันก็แค่แป๊บๆเท่านั้นแหละ ถ้าสุนัขทมิฬมาอีกแล้วก็คราวนี้ได้พังจริงๆแน่ ถึงกำจะรอดมาได้แต่ก็ดูท่าคงจะเคลื่อนไหวไม่ได้ไปอีกสักพัก ดูเหมือนว่าโลดิจะตั้งใจปกป้องทุกคนแทน แต่ก็นะ นั่นแหละ สิ่งที่เราต้องการในตอนนี้คือที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย ถ้าเป็นงั้นเราจะใช้แต้มชะตายังไงดี เกี่ยวกับเรื่องนั้น ใกล้ๆนี่มีซากถ้ำเหมืองแร่อยู่ ที่นั่นน่าจะใช้เป็นที่บังลมบังฝนให้กับพวกเราได้ และข้าคิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์ในเหมืองที่พวกเราน่าจะพอเอามาใช้งานได้ด้วย จริงดิ เภสัชบอกว่าเขารู้จักบริเวณนี้ดี แต่เราก็ไม่คิดเลยว่าจะมีที่แบบนั้นอยู่แถวนี้ด้วย ต้องขอขอบใจมากจริงๆ ในที่สุดก็จะได้มีที่พักสักที ได้โปรดช่วยนำทางไปด้วยครับ ดูเหมือนปลายทางจะห่างออกไปแค่ห้านาที ถ้าเป็นงั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาไม้ทีหลังก็ได้ ประตูบานใหญ่น่าจะเอาไว้สำหรับขนของ ส่วนบานนี้คิดว่าน่าจะเป็นทางเข้าหลักนะ เดิมทีแล้วพวกเขาขุดเหมืองกันที่นี่ แต่ดันไปเจอเหมืองขุดแร่ที่ให้มูลค่ามากกว่าแทน ดูเหมือนพวกคนงานเขาจะใช้เป็นที่อยู่แล้วก็ที่เก็บของด้วย เอาละเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ว้าว สุดยอด โห กว้างกว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ย ถึงจะดูสกปรกไปหน่อย แต่ถ้าเทียบกับบนรถม้าแล้วต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย โอ้ มีห้องให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะสร้างห้องพักส่วนตัว พวกคนงานขุดเหมืองก็น่าจะขุดกันเอาเองนะ่ะ นี่ก็สุดยอด นี่ก็สุดยอด เย้ เอาแต่เหอที่อยู่ใหม่ ไม่มีใครฟังเภสัชกรสักคนเลย ท่านพี่ เรามาถึงที่พักใหม่ได้อย่างปลอดภัยแล้วนะ ขอให้หายไวๆนะคะ มีน้ำไหลเข้ามาในถ้ำด้วย แล้วก็ยังมีเตาหินพร้อมกับอุปกรณ์ทำครัวที่จำเป็นอีก หืม น่าจะเริ่มทำพวกงานบ้านได้เลย เย้ งานบ้านกับหมาม้า แต่ก่อนอื่นทุกคนต้องช่วยกันเก็บกวาดซะก่อน ได้ที่หลับที่นอนกันปลอดภัยสักที ต้องขอขอบคุณเภสัชกรจริงๆ ตอนทำความสะอาดพยายามอย่าส่งเสียงดังมากจนกัมตื่นนะ เอาให้สะอาดจนเขาตื่นมาแล้วตกใจไปเลย โอ้ เอาของที่น่าจะดูไร้ประโยชน์ออกไปไว้ข้างนอกได้เลยนะคะคุณ เข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวข้าจะเอาของที่พังแต่พอจะซ่อมได้ไว้ที่หัวมุมนะ หืม ทั้งหมดมีอยู่สี่ห้อง เพราะงั้นห้องนึงจะเป็นของหนูกับพี่กัมหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะหนู เตียงเดียวก็น่าจะพออยู่ จะได้แบบนอนด้วยกันอะไรงี้ ว้ายตายแล้ว เกม ทำสีหน้าน่ากลัวเกินไปแล้วนะเฮ้ย ให้ตายสิ ยังไงท่านพี่ก็ต้องนอนห้องเดียวกับเราอยู่แล้ว เห็นว่ายังเป็นเด็กอยู่ก็คงไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแต่ ท่านพี่โอแคโรมากเกินไป ถึงจะเป็นเด็กแต่ยังไงซะท่านพี่ก็ต้องปฏิเสธอยู่ดี เออ เรายังแอบห่วงความสัมพันธ์ระหว่างเกมกับแคโรอยู่หน่อย แต่เดิมคนในหมู่บ้านก็สนิทกันดีอยู่แล้ว ถ้าเปลี่ยนถ้ำนี้ให้กลายเป็นที่พักได้ก็พอหมดห่วงเรื่องที่หลับที่นอน ทีนี้ก็จะได้เริ่มสร้างหมู่บ้านจริงๆจังๆสักที อ่า เฮิบ เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ปวดตาจังแฮะ หิวแล้วด้วยสิ ไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า เอออ่ะ แย่ที่สุด ซายุกิ ซายุกิ วันนี้หยุดเหรอ หนูจะลงไปข้างล่าง หลบไปหน่อยได้มาเพราะพี่เองก็มีธุระข้างล่างเหมือนกัน อ้าวเหรอ ห้ามใช้ห้องน้ำข้างล่างเด็ดขาดเลยนะ เธอเนี่ยนะ มีอะไรป่ะ เปล่าไม่มีอะไร พี่ไม่ใช้ห้องน้ำข้างล่างหรอกนะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อย่างน้อยก็หัดตอบกลับบ้างสิ น่าสมเพชชะมัด นี่เราก็เหมือนคนบ้าเลย ยายซายุกิดูอารมณ์ไม่ดีกว่าทุกทีแฮะ ตั้งแต่เหตุการณ์ stalker ครั้งนั้น ทำให้เราเจอกันทีไรบรรยากาศก็จะต้องตึงขึ้นมาทุกที เมื่อก่อนพวกเราเคยออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยแท้ๆ มามองดูตอนนี้แทบไม่น่าเชื่อเลย ถ้าคดีนั่นไม่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ เราจะยังเป็นพี่น้องที่สนิทกันได้เหมือนเดิมหรือเปล่า อ่ะโอ้ย พอคิดขึ้นมาแล้วมันก็เจ็บแผลทุกที พอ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  เสียใจที่หลังไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวไปแอบส่องดูพวกชาวบ้านเสร็จแล้วไปนอนดีกว่า เฮ้ย ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยว่าไหม หืม แล้วคุณเกมไปไหน เห็นบอกว่าจะไปดูกัมสักหน่อยนะ อ่าขี้โกงนี่นะ แคโรก็จะไปหาพี่กัมด้วย ไม่เอานะลูก ปล่อยให้เขาได้อยู่ด้วยกันสองคนไปก่อน ค่ะ งั้นเดี๋ยวกลับกัน เราไปสำรวจถ้ำกับป้าป๋าแทนดีไหม อืม พอพี่กัมดีขึ้นแล้ว แคโรจะนำทางให้พี่เขาเอง งั้นเหรอ ท่านเภสัชกร เดี๋ยวข้าจะคอยดูแลพี่ชายต่อเอง ท่านไปพักก่อนเถอะ นั่นสินะ อาการติดพิษก็ทุเลาลงแล้วด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวข้าไปพักตามที่เจ้าบอกก็แล้วกัน ถ้าหากมีอาการผิดปกติอะไรให้เรียกข้าทันทีเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านพี่ ข้าอยู่นี่แล้วนะ อาการของกัมก็ดูดีขึ้นมาแล้ว ทิ้งไว้สักพักนึงเดี๋ยวก็คงหาย หืม ฝัน ฝันเหรอ อะไรล่ะนี่ ก็คงตามคำของมันละมั้ง ความฝัน ถ้าคลิกเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ ฉากกำลังเปลี่ยนแฮะ นี่มันที่ไหนกันนะ กัมตอนที่ยังเป็นเด็กเหรอ อันนี้เป็นรางวัลสำหรับปราบ monster ยินดีด้วยนะที่สำเร็จภารกิจแรกได้นะกัม ขอบคุณมาก งั้นนี่ก็เป็นฝันที่กัมเห็นอยู่ตอนนี้สินะ กัมหลังจากนี้พวกเราจะออกไปดื่มกัน ตัวเองก็มาด้วยสิ เดี๋ยวข้าเลี้ยงเอง โทษที น้องสาวข้ากำลังรออยู่ ต้องขอกลับก่อนละ น้องสาวที่ว่านั่นคงหมายถึงเกมสินะ กัมเองก็รู้จะมีช่วงใสๆอยู่เหมือนกันสินะ กลับมาแล้วครับ เฮ้ แกเองเหรอกัม เฮ้ย ดื่มอีกแล้วนะ นั่นปากที่พูดกับพ่อตัวเองเหรอ โหดเกินปาขวดใส่ลูกเลย นี่ตังที่สัญญาไว้ที่คอยดูแลเกมตอนที่ข้าออกไปทำงาน อ้อเงินจ๋อทีนี้ก็ไปซื้อเหล้าเพิ่มได้ละ แล้วเกมล่ะอยู่ไหน เกม ทำใจดีๆไว้นะ พี่คะ เจ้าไม่ได้กินอะไรมากี่วันแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโกหกหน้า นี่มันทารุณกรรมเด็กชัดๆเลย พี่ขอโทษถ้าพี่ตัดสินใจออกจากที่นี่เร็วกว่านี้แล้วก็เราไปกันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ พ่อแค่เบาแล้วไม่ทันได้ดู ข้างหน้าพ่อรักษาสัญญาแน่ หลีกไปซะ นี่แก อยากตายใช่ไหม เอ้ยหลบแล้วหลบแล้ว พี่คะเราจะไปไหนเหรอ ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่เกม ถ้าไม่รีบกลับไปเดี๋ยวพ่อจะโกรธเอานะคะ เราจะไม่เจอเขาอีกแล้วเพราะงั้นไม่เป็นไร ไม่ต้องหวาดกลัวอะไรอีกแล้ว พี่คะ คุณพ่อกับคุณแม่เขาเกลียดเกมหรือเปล่า โอ้ ผมอ่านตรงนี้แล้วผมจะร้องไห้ว่ะทุกคน เพราะเกมเป็นเด็กไม่ดี ถึงทำให้พวกเขาโกรธอยู่เรื่อยเลย ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ไม่ใช่เลย พวกที่ไม่ดีคือพวกมันต่างหาก แต่เขาว่าเพราะเกมเป็นเด็กไม่ดีก็เลยจะเอาไปขาย หนูมันไร้ค่า อย่างน้อยก็ยังทำประโยชน์ให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ทั้งสองคนโตมาในสภาพแวดล้อมที่แย่กว่าที่คิดเอาไว้ซะอีก เกม ไม่ต้องคิดว่าพวกมันคือพ่อแม่อีกแล้ว ลืมไปซะ จากนี้เจ้าจะอยู่ด้วยกันกับพี่สองคน เกม ไม่อยากเหรอ อืม แค่หนูได้อยู่กับท่านพี่ก็พอแล้ว ต่อจากนี้จงสนุกให้เต็มที่และมีความสุขเถอะ รักพี่ที่สุดเลย นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เกมเขารักพี่ชายแล้วก็ห่วงพี่ชายของเขามากนะครับ เอาฉากกลับมาเหมือนเดิมละ อย่างนี้นี่เอง รู้แล้วว่าทำไมเกมถึงเป็นบลาคอน เล่นมีพี่ชายสุดจะเท่ขนาดนี้อยู่ด้วย ก็พอจะเข้าใจว่าอยากที่จะพึ่งพาแต่พี่เขา เกม ทำให้เป็นห่วงซะแล้วสินะ ท่านพี่ ค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่ว เฮ้ย แค่นี้ก็สบายไปเปลาะนึง พวกชาวบ้านทุกคนก็ happy ไม่มีชายคนไหนที่พึ่งพาได้เท่ากำแล้ว เป็นตัวละครที่ยังไงก็ได้รับความนิยม หน้าตาดี และก็ยังแข็งแกร่ง ต่างจากใครบางคน <laughs> ไม่เหมือนใครบางคน ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็จะคอยปกป้องด้วยชีวิต ต่อจากนี้สายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องคู่นี้ คงจะไม่มีวันสั่นคลอนแน่นอน <laughs> อะไรกัน นี่เราร้องไห้เหรอ <laughs> เสียใจที่หลังจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ทำไมกันนะ ตัวเรา แม้แต่ตอนนี้ก็ยัง ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลง คือผมมีความคิดที่ว่าผมจะให้ top donate เป็นคลิปๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้ผมรวมตั้งแต่ที่คนเคย donate มาเนี่ยผมว่าผมจำไม่หมดแน่นอน ผมก็เลยจะให้เป็นคลิปๆไปนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ผมเอา top donate มาไว้ข้างหลังก็เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนกดเข้ามาแล้วก็ได้ดูคลิปเลยนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนต้องรอ ผมอ่าน donate จบนะ เพราะว่ามันอาจจะเสียอ่านั่นแหละครับก็เลยไม่อยากให้ทุกคนต้องรอนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ donate กันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบมาจนถึงตอนนี้นะครับ ใครที่ดูไม่จบก็จะไม่รู้นะว่าผมพูดอะไรท้ายคลิปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับผม